อำนาจเจริญ อำนาจเจริญ อำนาจเจริญ
จังหวัดเล็กๆ แห่งภาคอีสานตอนล่าง ดินแดนที่อบอวลไปด้วยสมุนไพรพื้นบ้าน จังหวัดอำนาจเจริญ ได้รับการขนานนามว่าเมืองสมุนไพร ตั้งแต่ปี 2560 ไม่ใช่เพียงเพราะมีวัตถุดิบสมุนไพรมากมายเท่านั้น แต่เพราะที่นี่มีพลังของความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ที่ร่วมกันขับเคลื่อนองค์ความรู้ และภูมิปัญญาไทย จังหวัดอำนาจเจริญ เป็นหนึ่งใน 16 จังหวัดเมืองสมุนไพร แผนปฏิบัติงานด้านสมุนไพรแห่งชาติ ฉบับที่ 2 ปี 2566 ถึง 2570 กำหนดให้มีการพัฒนาพื้นที่การปลูกพืชสมุนไพรเชิงเศรษฐกิจในเมืองสมุนไพร กำหนดให้เกษตรกรสามารถรวมกลุ่มวิสาหกิจชุมชน หรือแปลงใหญ่ ผลิตพืชสมุนไพรที่มีคุณภาพเข้าสู่มาตรฐาน GAP หรือเกษตรอินทรีย์ นำไปสู่เกษตรมูลค่าสูงในพื้นที่ และสามารถนำไปแปรรูปวัตถุดิบสมุนไพรเบื้องต้น เพื่อจำหน่าย หรือนำไปผลิตยาที่มีสารสำคัญ ที่ตรงตามความต้องการของแหล่งจำหน่าย เช่น โรงพยาบาล หรือโรงผลิตสมุนไพรที่ได้มาตรฐาน GMP กระทรวงเกษตรและสหกรณ์คัดเลือกจังหวัดอำนาจเจริญ ให้เข้าร่วมโครงการส่งเสริมและพัฒนาสินค้าเกษตรชีวภาพ สมุนไพร ปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ดำเนินการโดย สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมกับคณะทำงาน คัดเลือกศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ตำบลป่าก่อ อำเภอชานุมาน มีเกษตรกรสนใจเข้าร่วมจำนวน 30 ราย จังหวัดอำนาจเจริญ จึงได้ดำเนินโครงการส่งเสริมและพัฒนาสินค้าเกษตรชีวภาพ สมุนไพร เพื่อส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร ให้ผลิตพืชสมุนไพรที่มีคุณภาพ เข้าสู่มาตรฐาน GAP หรือเกษตรอินทรีย์ ที่สำคัญไปกว่านั้น เกษตรกรและกลุ่มเกิดความเข้มแข็ง ส่งผลให้มีรายได้เพิ่มขึ้น เกิดความมั่นคงและยั่งยืน นายอิทธิโชติ ทองน้อย ประธานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร และยังเป็นเจ้าของจุดเรียนรู้ต้นแบบการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสมุนไพรที่มีคุณภาพ เป็นผู้มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการขับเคลื่อนและพัฒนาการเกษตรในชุมชน เป็นผู้นำในการถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีใหม่ๆ ให้แก่เกษตรกร เพื่อเพิ่มผลผลิต ลดต้นทุน และยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกร การันตีด้วยรางวัลชมเชย โครงการ1จังหวัด 1 ศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต้นแบบ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 และที่สำคัญยังมีเครือข่ายกลุ่มสมุนไพร กระจายอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนเมืองสมุนไพรจังหวัดอำนาจเจริญ จุดเรียนรู้สมุนไพรจังหวัดอำนาจเจริญ ไม่ใช่เพียงพื้นที่ปลูกสมุนไพรเท่านั้น แต่ยังเป็นพื้นที่ถ่ายทอดองค์ความรู้จากหลายภาคส่วน เป็นพื้นที่แสดงออกถึงความมีน้ำใจ ความสามัคคี และความผูกพันของคนในชุมชน เป็นจุดพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันระหว่างสมาชิก และจุดเรียนรู้สมุนไพรที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจของสมาชิกทุกคน
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอำนาจเจริญ เป็นหน่วยงานกลางในการอำนวยการเชื่อมโยง ประสานหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และหน่วยงานภาคีเครือข่าย ในการขับเคลื่อนเมืองสมุนไพรให้ครอบคลุมในทุกมิติ ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ ปลายน้ำ ไม่ใช่แค่การพัฒนาสมุนไพร แต่เป็นการพัฒนาจังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อให้เกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีรายได้เพิ่มขึ้น และเติบโตไปอย่างยั่งยืนด้วยพลังแห่งความร่วมมือของทุกภาคส่วน
เย้
อำนาจเจริญ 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 คอยคนอำนาจเจริญ